ซึ่งวิธีนี้นะคะหมดกังวลได้เลยปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่ใช้รหัสผ่านดังนั้นนะ้เขาเพื่อนๆปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็วิธีนี้นะคะอุ้งทดลองมาแล้วหลายครั้งแอคเคาปลอดภัยดีด้วยค่ะเนื่องจากถูกกด Facebook 100%เ e l l o สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีปั๊มไลฟ์แฟนเพจค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะหมดกังวลได้เลยปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่ใช้รหัสผ่านดังนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็วิธีนี้นะคะอุ้งทดลองมาแล้วหลายครั้งแอคเค้าปลอดภัยดีด้วยค่ะเนื่องจากถูกกดเฟซบุ๊กร้0เอราละค่ะคนไหนพร้อมแล้วนะคะเราไปดูคล้อกันได้เลยในคลิปนี้มีคําตอบแน่นอนค่ะเริ่มจากเข้าโปรแกรมไลน์นะคะพิมพ์ assign follow mk ค่ะก็จะเป็นบริการจากทางร้าน special fast มาถึงหน้านี้นะคะเราก็เริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยซึ่งในวันนี้นะคะอุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลฟ์แฟนเพจ a c e b o o k แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะซึ่งทางร้านนะคะจะมีให้บริการ2แบบค่ะแบบแรกก็จะเป็นแบบไลฟ์คนไทยแบบที่2ก็คือไลฟ์คนต่างชาติค่ะและนี่ก็คือราคาปั๊มไลฟ์แฟนเพจแบบคนต่างชาตินะคะเริ่มต้นที่50ไลฟ์ค่ะ สูงสุดก็คือ5000ไลค์แต่ถ้าหากเพื่อนๆอ,อยากได้มากกว่านี้นะคะสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะการปั๊มไลค์แฟนเพจนะคะปลอดภัยค่ะเนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่านแถมแอดมินนะคะยังการันตีค่ะว่ายอดขึ้นเร็วแน่นอนส่วนวันนี้นะคะอุ้มจะลองใช้บริการที่100ไลค์ค่ะเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะเป็น QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองพอเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะก็แจ้งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเริ่มงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่มีรอคิวโอนเงินเรียบร้อยนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปเปิดหน้าเพจ Facebook ของเราขึ้นมาค่ะจากนั้นกดจุด3จุดขวามือเลยค่ะมาถึงหน้านี้นะคะเลื่อนหน้าจอลงด้านล่างสุดกดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะกดคำว่า Copy Link ค่ะจากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ไปวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลยก่อนปั๊มไลน์นะคะอดมินจะสรุปยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะคือ6156ไลฟ์แฟนเพจค่ะและนี่ก็คือยอดเริ่มของเรานะคะเราก็รีเฟรชหน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะรอไม่นานนะคะตอนนี้จะเห็นว่าจำนวนไลฟ์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะจากเดิมนะคะ6,156ค่ะตอนนี้อยู่ที่6312สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริงนะคะไม่ขายฝันแน่นอนใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั like ๊มไลฟ์แฟนเพจตอในคลิปนะคะจะเห็นว่าจํานวนไลฟ์เพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆแบบไม่ตกตาเลยนะคะแล้วก็ตัดที่ตับเวลาหน,นาทียอดไลฟ์แฟนเพจเพิ่มขึ้นแล้วค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยในการทาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆนะคะดังนั้นก็คือมั่นใจได้เลยว่างานที่ได้ไปเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอนแต่ถ้าคนไหนนะคะกําลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ กุ้งขอแนะนําร้านนี้เลยนะคะเขามีชื่อว่าร้าน Special Fast เพื่อนๆสามารถทักไลน์ปหายดมินได้เลยที่ Line a s ายโฟ o ล์เรายละเอียดนะคะก็ตามด้านล่างของจอน,นี้เลยค่ะในส่วนของวันนี้ก็คือต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ปันลคะค่ะบ๊ายบายค่ะ